ข้างในจะป่าเนาะ ป่ายังไงภาษากลางบ่
สี่สิบได้บ่ ได้แม่
เออนี่ว่าจะเอาเมื่อ
ฮะ
เดี๋ยวก็เอาเว้ย ตัวนี้ปลาเป็นไผ่เนาะ
ตัวนั้นไปไม่ไปบ่
อืม
ปลาสกา
เอานี่ สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Seenai X2 เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวในเองก็สิพา แม่ไปตลาดหลักสิบสี่เนาะไปซื้อของกินของอยากมาป้าไว้เนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย สามสี่มื้อมาแล้วฝนตกพายุเข้า ไปทุกคนตอนนี้คุณแม่เพิ่นกำลังย่างมาเนาะไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดหลักสิบสี่เนาะ รถใหญ่มากก็ดีนะแม่เนาะ เอ้ารถมันบ่หลายเด้ ปกตินี่ยามมีงานมีหยังรถเต็มเบิดได้แถวนี้จอดบ่ได้เลยแหละ เอา เอาไปพุ่นนะจอดเพิ่นพุ่นนะเนาะ ร่อนบ่ไปร่อนบ่ เออ ค่าเดียวเจ้ามันจักชั่วโมง ก็จะไปนำ ไป ตลาดหลักสิบสี่โอ้มื้อนี้เครื่องของบ่หลายปานใดเนาะทุกคน ปกติแหละเต็มเบิดแล้วแถวนี้เพราะว่ายามฝนแหน่ก็ว่า
แม่บ้าน เอาหอยคอยนี่ตี้หัน เพิ่นหันหาที่เพิ่นเอา
ปลาสอยบ่แม่ คือปลาสอยนี่ แม่นจะซื้อกล้วยอิหยังตอนนั้นแม่
ใครอยู่กู
ข้างในจะป่าเนาะ ป่ายังไงภาษากลางบ่
สี่สิบไรบ่
นี่ว่าจะเอาเมื่อ
อะ
เออก็เอาเว้ย ตัวนี้ปลาเป็นไฟเนาะ
ตัวนั้นไปไม่ไปบ่
อืม
ปลาตะกร้าง
เอานี่ฮะ
ฮะ
ขวดหนึ่ง
แกงกลางแต่เตะ
เท่าไหร่สี่สิบ
อืม
มันปี
สี่สิบพันกีบ
มึงมาเอามาอย่าง
ขึ้นยังหลายอยู่
แดงทุ่งเท่าไหร่แดง
เพราะว่า
หัวเศร้าหัวเศร้าท้องหัวซ้ำหามาเด้อมาเด้อ
เห็นเห็นยังหลายอยู่นะหมังนาวก็ดิ
เนี่ยตู้
เออ
เอาซ้ำ ปลาผัวเศร้าผัวเศร้าเด้อ
จานเท่าไหร่กีบนี่
ปลาเด้อผัวเศร้า
บ่
แต่สิบพัน
คือว่าไปกิน
เอามาหนูมา
จานหนึ่งสิบพันกีบ
ลูกพี่ก็ปลูกเองเหรอมันต่างแล้ว มันเป็นได้เนาะ
ต้องหัวซ้ำหานะคะเด้อ
ค่ะ
หาที่หาเด้อ ป้าตัวนี้เด้อ
นี่แม่ปลาไหนไหม
เปล่าเด้
เพื่อประแส เอาบ่จีกล้วย ปลาสิปลานิ่น
โอ้อะไร
ก็นี่ใช่ไหม
สั่งมึงนี่ลูกปลา ตัวนี้ลูก
เปลี่ยนสีนะปกติสีดำเนาะ
ตัวนี้โค้งคุณ
แม่นบ่
เดี๋ยวจะหาที่พันก็ได้นะ เอาได้หา
ปลานิ่นปลาโดกปลาตู้
ตัวเป็นลูก
ตัวนั้นตายเลยเนาะ
แมน
ไปหาเบิ่งผัก
เอาพักไว้เนี่ย
ก็คือย่างเนาะ
เออย่างตั้งนี่แหละ ย่างมาตั้งนี่แหละ ท้องโดท้องโดว่าสืบผ่าไหม
บ่บ่ถึง
บ่คือบ่โลหนึ่งบ่ ปลานิล ซื้อผักต่อเด้อทุกคน ซื้อ
เอายังไม่แม่
มาดิ้นมันก็ยัง
ตาม
มันเด็กกินในป่าเอ้ยเออ
ลงมือบุญ
โอ้บ่
สะพัด
งามงามพอแล้ว
<laughs> ผักสะระแหน่บ่
เออ กระปุ่นเนาะกระปุ่นเด้อ
ปลาแดกบ่ ทุ่งหาบ่ ยังมีเลยอยู่ เออเอาช่วยสิ
มีหยัง
มันดอกหน่อยนะเฮ็ดไผเฮ็ดไดจะไปกินยังไงกิน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไรเฮ็ดไผ
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยนะ
เราก็บ่เคยกินแหม
ลองกินดู แกงก็แซ่บนะ
เออแกงใส่ยาหน่อไม้
แบบเฮ็ดคนบ่
อ๋อมันเกิดอยู่กอสำไข่ยังนี่
เออตัดหมดไปได้หันปี
ไผ ผมมักที่มันบานผมมันตื่นไร
มันรถมักตัวจุด
นากินบ่
เนี่ยฮะไปยัง เรื่องอะไร
สิบพันไหม
ใช่ยัง
ยอมอื้อยอมบวบ
ไป
ไม่ย่าง
อย่า นี่หยังใส่ใส่อ้อมบ่ อืม ยอดบัก บวบ
สองอันสิบห้าก็ได้
ไป
ป่าเอ้ยป่าสามมันหางามงามพอหอมกับงามงามเนาะ
อือฮึ
แม่งามงาม แต่แนวงามงามป่าเอ้ย
ใหม่ก็หลายๆเนาะ น้ำใหม่ไผ่แต่เนาะแม่เนาะ
ได้
อันนี้
ก็มาสั่งไฟ
บ่ ตามมาตามมา บ่ได้ไปเบิ่งพวกของปอกของปลาเว้ย ย่างไปเบิ่งก่อน ใช่ไรนะ โอ้ ปากกา
มามาเนาะ มามา โอ้โหพักคอคนนี้
โอ้
มากระดอมจานชิปพันเนาะ
นี่เหนียวเนาะ
สิบห้าเก้า ถุงยาง
นี่เนาะทุกคนเท่ากับไหลเนาะเขากินของอยาก ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่รถเนาะ แตงถึงมั้งละ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาแวะซื้อมะเขืออีกเนาะ ไปเฮ็ดป่นปลา โอเคเบิดหรอวะ โอเคเนาะ อะไรอยู่ประมาณนี้เนาะ ไปทุกคน โอเคตอนนี้ก็กำลังสิกลับเนาะเดี๋ยวเดินทางกลับเนาะทุกคน ฝนก็กำลังสิมาเนาะ เออ เผาเมื่อ เพราะว่าฝนกำลังจะตก ตอนนี้ก็กลับมาหอเรือนแล้วเนาะทุกคน กำลังมาหอเมื่อกี้นี่คือพอดีว่าฝนหยิบๆมา เผาไปเผามาเนี่ยก็ว่าเพราะว่าย่านฝนตกห้ามเนาะ ไก่ก็กินอ่าป้านะพี่น้องมาเห็ดปนปลาเนาะกินข้าวแลงครับครอบครัว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวในนี่เด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวในเฮ็ดคลิปเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ